ไปหมดเลยวันนี้อยากร้องเพลงไหมคะถ้าอยากร้องตั้งใจครับนะคะวันนี้เรื่องราวของเรายังอยู่ที่ ตัวชี้วัดมาตรฐานนะคะมาตรฐานที่ 4.1 ตัวชี้วัดที่3 3/2 ก็คือนักเรียนนั้นสามารถระบุชนิดของคำในภาษาไทยนะคะแล้วก็หน้าที่ของคำในประโยคได้ว่าถ้าคุณครูให้ประโยคมาหนึ่งประโยคนักเรียนสามารถบอกได้ว่า คำนั้นเป็นคำนามหรือคำกริยาหรือคำสรรพนามถ้าคุณครูให้ประโยคมาคุณครูถามว่าคำนั้นทำหน้าที่เป็นประธานหรือเป็นกริยาหรือเป็นกรรมซึ่งทั้งหมดนี้เราเรียนมาแล้วหรือยังคะเรียนมาแล้วค่ะแต่วันนี้เราจะมาทบทวนกันแล้วก็มาทดสอบกันว่าใครบ้างจะมีความสามารถหรือใครเข้าใจแล้วนะคะเพื่ออมที่จะนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้แล้วนะคะอ้าวดังนั้นสรุปว่าชนิดของคำชนิดของคำในภาษาไทยมีกี่ชนิดนะ จริงๆแล้วครูมิ้งบอกว่ามีกี่ชนิดคะ7ชนิดเก่งมากครูมิ้งบอกว่ามี7ชนิดแต่ที่เราเรียนกันในหลักสูตรของภาษาไทยป.3 มีเพียงกี่ชนิดที่เราต้องเรียนรู้3ชนิดนั่นก็คือ1โอพ่อคุณทูลสมรดูดีๆคุณครูถามเรื่องชนิดของคำไม่ใช่ส่วนประกอบของประโยคอย่าสับสนชนิดของคำชนิดของคำคำที่ไก่แมวหมู โทรทัศน์พัดลมวิทยุเราเรียกว่าคำนาม พระราชาสั่งว่าขุดดินแบกข้าวสารผู้ดื่มน้ำดื่มนมเรียกว่าคำกริยาเขาฉันเธออาตมาโยมมันกระผมดิฉันข้าพเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเราเรียกคำนั้นว่าคำ อ้าวขอโทษคุณครูอธิบายผิดเหรอตะกี้ <laughs> คำสรรพนามมาก่อนใช่ไหมขอโทษครูมิ้งผิดเองครูมิ้งผิดเองนะคะถ้าคำที่อะไรนะตะกี้บอกว่าคำที่ เขาฉันใช่ไหมคะเขาฉันท่านเธอกระผมต้องเป็นคำสรรพนามแต่บอกว่าขุดดินพระราชาสั่งให้ขุดดินแบกข้าวสารดื่มนมเราเรียกคำนั้นว่าคำ กริยาขอโทษนะคะขอโทษนะเมื่อสักครู่นี้พูดสลับกันลืมดูสไลด์ว่าทำอะไรมาบ้าง <laughs> นะคะเอาละค่ะสามคำนี้เด็กๆต้องเรียนรู้และที่สำคัญ อยากร้องเพลงไหม อยากร้องเพลงบอกว่า ได้ค่ะจัดให้ร้องดังๆนะเพื่อเป็นการทบทวนคำนามคืออะไรไปพบกันเลย ปรบมือตามจังหวะได้ ใครยังร้องไม่ได้บ้าง ไม่มีนะ ดาวดังๆเลยยัง ครูเปิดเพลงถูกไหมอ่ะ
เมื่ออยู่วัยเรียน
ขอโทษฟังอยู่ตั้งนานคำนามอะไรของฉันเนี่ย เกิดอาการอะไร ผมว่ามันก็แปลกๆครูมิ้งก็ว่าครูจะร้องตอนไหนสักทีคำนามเปิดแผ่นผิดค่ะมันมีเพลงชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง เอาชุดที่หนึ่งไปไว้ชุดที่สองโลกมันกลับไปแล้วเป็นไงเป็นไงขอโทษขอโทษขอโทษ ตบมือกันใหญ่เลยว่าทำไมนักเรียนไม่ลุกขึ้นเต้นสักทีนะเมื่ออยู่วัยเรียนอ้าว อ่ะมาแล้วมาแล้วขอโทษและจำนวนเพลงก็เท่ากันด้วยสิ
เพลงคำนาม
ขอโทษที นี่ไม่ค่อยจะเมาเลย อ้าวคำนามนั้นหรือใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของจำไว้นะพี่น้องสัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหม้อไหทับพีล้วนแต่เป็นคำงามอย่าได้ไปถามผู้ใดเอ้า
จำไว้เถิดนะคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนไง
จำเอาไว้เถิดเนาะคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนง่าย
คำนาม
นั่นหรือคุณครูมั่วอีกแล้วแน่ๆเลยว้าขอโทษ
จำไว้นะ
สัตว์สิ่งของมีมากมายกุ้งหอยเต่างูปูปลาปรีชาและก็มาลีหม้อไหทับพีล้วนแต่เป็นคำนามอย่าได้ไปถามผู้ใดเอ้า
จำไว้เถิดนะคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนไง จำไว้เถิดนะคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนไง จำไว้เถิดนะคำนามนั้นก็เรียกชื่อคนไง
อันนี้อะไรคะเรื่องราวของคำนาม ต่อไปเขาฉันท่านเธอ
เพลงคำสรรพนาม
จำได้ไหมเอ่ยเพลงนี้ ต้องรู้เรื่องด้วยนะไม่ใช่ปรบมืออย่างเดียวนะจ๊ะ อ้าว สรรพนามของไทยมากมายเหลื ฟังไม่เบื่อใช้ให้ถูกหลักภาษาเลิกพูดกูมึงพึงเจรจาเธอฉันท่านมาใช้กันเอ่ยอีกเที่ยวสรรพนามของไทยมากมายเลือฟังไม่เบื่อใช้ถูกหลักภาษาเลิกพูดกูมึงพึงเจรจาเธอฉันท่านมาใช้กันเอ่ย อันนี้คือสรรพนามอีกสักเพลงไหมอ่ะ
เพลงคำกริยา
คำกริยา ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้ลุกขึ้นแสดงท่าทางได้ ร้องด้วยอ้าวคำกริยาพวกเรามาเรียนร้องด้วยกัน สนุกสุขสันต์ปรบมือร่วมร้องเฮฮาเอ้ามองมองมองจับเป็นวงยาชารีบมายื่นมือซ้ายขวาแล้วมาสนุกด้วยกันเอ้าเฮ ฮาพวกเรามาวันนี้สุขใจทำยังไงคะสุขใจ ย้ายไปทางขวาพลัน นะพอให้แสดงท่าทางตามเพลงนะคะอันนี้คือชนิดของคำใช่ไหมคะคำนามคือทบทวนนิดหนึ่งคำนามคือคำที่ใช้เรียก ชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือจำไว้เลยเรียกชื่อของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้แล้วสรรพนามเขาฉันท่านเธอใช้อะไรคะเป็นอะไรคะ คำที่ใช้แทนคำเรียกชื่อใช้เขาเรียกว่าเป็นคำแทนชื่อนะคะชื่อของคนสัตว์สิ่งของนั่นแหละนะคะแล้วคำกริยา เป็นคำที่ สามารถแสดงท่าทางได้จำได้แล้วหรือยังคะ ต้องจำให้ได้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยกันบอกว่าคำนั้นเป็นคำนามหรือคำกริยานะคะแต่ว่าตอนนี้ เรื่องหน้าที่ของคำในประโยคนะคะหน้าที่ของคำในประโยคที่เราจะบอกกันวันนี้นั้นเราจะต้องรู้ว่าส่วนประกอบของประโยคนั้นมีอะไรบ้างเมื่อวานเรียนไปแล้วหรือยังคะ เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะส่วนประกอบของประโยคมีอะไร มีอะไรคะ มีประธานมี กริยามี ใช่หรือเปล่าเพลงนี้จะบอกพวกเราค่ะ แล้วร้องได้หรือเปล่าล่ะได้นะอย่าให้ครูมิ้งร้องอยู่คนเดียว
เพลงส่วนประกอบของประโยค
ยังอ้าวลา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  ลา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 เก่งมาก ลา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  ประโยคก็คือข้อความเยี่ยมจังเลย มีประธานและคำกริยา อีกอย่างนะ ก็คือกรรม ประโยคก็คือข้อความ ที่จะทำให้เราทราบว่า มีประธานและคำกริยา อีกอย่างนะ ก็คือกรรม ลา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 โอ้ปรบมือให้ตัวเองหนึ่งชุดค่ะ1 2 1 2 3 1 2แอปเป้